ขนาดเป็นคนที่อยู่กับตัวเองมาตลอดทำไมเราเริ่มมีความสุขกับความเป็นตัวเราน้อยลง
อืมอืมอันนี้น่าสนใจ
ค่ะการที่เรามีความสุขน้อยลงเช่นดูน้องๆไม่ค่อยมีอะไรอยากคุยกับเรา
ครับ อืม
ถามอะไรไปก็ ไม่เป็นไรพี่โอเคอยู่โอเคอยู่ ตรงนั้นเนี่ยให้รีบร้อนตัวแล้วรู้สึกว่าเราทำให้คนรอบข้าง เริ่มรู้สึกไม่สนุกกับการอยู่ด้วยหรือเปล่า
อืม
และอีกอันนึงค่ะ เราใช้คำพูด หยาบคายบ่อยไหม
อืม
ไม่รู้เหมือนกันนะคือพี่เข้าใจหมดเลยค่ะเพราะว่าพี่เป็นคนที่เป็นสื่อมวลชนยุคก่อนเนาะโอ้โหจัดรายการมาก็30ปีอะ มันมีคำบางคำแหละค่ะที่แต่ก่อนเราพูดออกอากาศไม่ได้
ออกอากาศไม่ได้เลยใช่
แต่วันนี้มันออกอากาศได้ซึ่งพี่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องประหลาด แต่บางครั้ง เรื่องที่มันไม่ต้องออกอากาศคือการทำงานกันอยู่ในหมู่มวลพวกเรา ทำไมเราเริ่มรู้สึกว่าดูฉันหยาบคายขึ้นเรื่อยๆและฉันรู้สึกว่านี่คือความสบายตัว หรือได้เคยเห็น feedback จากการที่เราแสดงออกซึ่งความรู้สึกแบบนี้ไปบ้างหรือเปล่าว่า
อืม
feedback ที่ผ่านมาจากคนรอบข้างคืออะไร
อืม อืม
จริงๆพี่ว่าวิธีการหนึ่งในการสำรวจตัวเองคือช่วยหยุดแล้วมองคนรอบๆตัวบ้าง
อืม
ลองมองเขาเป็นกระจกสะท้อนเราบ้าง